สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สลดนักบินหญิงเครื่องบินตกเสียชีวิต วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า แองถูเหงียน นักบินหญิงชาวเวียดนามวัย 44 ปี เสียชีวิตภายหลังจากที่เครื่องบินเล็กตกภายในรัฐอินเดียนา ขณะที่เธอพยายามจะทำเป็นนักบินหญิงคนที่ 10 ที่บินรอบโลกเพียงลำพัง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่านางเหงียนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และไม่มีประชาชนภาคพื้นดินได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่อย่างใด เบื้องต้นจากการตรวจพบว่านางเหงียนนั้นเพิ่งเริ่มบินในภารกิจดังกล่าวเป็นวันที่ 3 ซึ่งก่อนขึ้นบินครั้งสุดท้าย เธอระบุว่าสำหรับเธอเนี่ยไม่ใช่แค่การบินธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้นักบินหญิงเชื้อสายเอเชียรุ่นต่อไป ขณะนี้ยังไม่มีรายงานสาเหตุที่เครื่องบินตก อย่างไรก็ตามอ้างอิงจากพยานปากระบุว่า อยู่ดีๆ เครื่องบินก็หยุดและตกลงมาจากท้องฟ้าสำหรับแองทูเหงียน เกิดที่เวียดนาม ก่อนย้ายมาอาศัยที่สหรัฐอเมริกาในวัย 12 ปี
โดยเธอทำงานเป็นครูสอนบิน และยังได้ก่อตั้งมูลนิธิ Asian Women in Aerospace and Aviation Inc. ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่มุ่งเน้นการส่งเสริมศักยภาพนักบินหญิงชาวเอเชีย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ